เฮ็ดหมูกรอบแบบเร่งด่วนครับ เฮ็ดในจำนวนน้อยครับ บ่ได้เฮ็ดหลาย บ่ต้องใช้ช้อนจิ้มครับ หลังจากเราต้มหมูแล้วประมาณ 15 นาทีครับผม เราก็มาหั่นมาบั้งเลยครับ บั้งหนังมันครับ ลงเลิกๆ เลยครับผม ตามชั้นไขมันมัน ตรงนี้ผมบ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูเด้อครับผม บั้งแล้วเราก็ไปผึ่งไว้มันแห้งจักหน่อยเนาะครับผม แล้วเราก็จะไปนำไปทอดไฟอ่อนๆ จะบั้งถี่ประมาณนี้เนาะครับ ไผบั้งถี่ได้กว่านี้ มีดเข้า บั้งถี่กว่านี้ก็ได้เนาะครับผม เราจะไปทอดครับ ไฟอ่อนๆ เนาะครับผม จัก 10 กว่านาทีเนาะครับผม โดยที่เราทอด เราเอาด้านหนังมันลงเนาะครับผม ทอดจัก 10 นาทีเนาะครับ เราเฮ็ดน้อยเนาะครับ เราก็ทอดบ่ได้ต้องใช้เวลาหลายเนาะครับ เพราะว่าหมูเรามันบางครับผม บ่ได้ชิ้นหนา เราทอดด้านหนังมันแล้วเนาะครับ เราก็กลับข้างครับ ข้างละประมาณจัก 5 นาทีครับผม ให้มันกรอบๆ เนาะครับผม เหลืองกรอบแทบจะพอแล้วนะครับนี่ จริงๆ นี่พอก็ได้เนาะครับ แต่ว่าผมจะเอาออกมาตากให้มันสะเด็ดแล้วค่อยทอดไฟแรงอีกทีหนึ่งจักคราวหนึ่งเนาะครับผม ส่ำนี้ก็ถือว่าน่ากินแล้วครับ หมูกรอบแบบเร่งด่วนเนาะครับผม เร่งด่วน เฮ็ดน้อยบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะครับ เราบ่ต้องจิ้มครับ หั่น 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 บั้ง บั้ง บั้งเอาครับ ได้คือกันครับผม รอบสองเราจะทอดไฟแรงเนาะครับผม มันกรอบอยู่แล้ว เราก็เบิ่งเอาเนาะครับ ให้มันเซาน้ำเดือดนี่ก็แปลว่าความแห้งมันแห้งแล้วครับ บ่มีน้ำแล้ว เราก็ตักขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ บ่ต้องทอดโดนเด้อครับ เพราะว่ามันกรอบอยู่แล้วครับ เราทอดพอแต่ไร้น้ำมันครับผม กรอบๆ เลยครับบาด กรอบเลยครับ เอาไปเฮ็ดกะเพราหมูกรอบมื้อแลง โอ้ย สุดยอดเลยครับ เรียบร้อยครับ ได้กรอบๆ เลยครับบาดนี้ ผึ่งไว้สะเด็ดน้ำมันเนาะครับ ฟังเสียงครับ กรอบ กรอบดีคักครับ ไว้เฮ็ดผัดกะเพราหมูกรอบมื้อแลง แซ่บๆ เลยครับผม ผัดกะเพราหมูกรอบแล้วครับบาดนี้ จัดไปครับ โอ้ กะเพราหมูกรอบแซ่บๆ ครับ คิดอยากแต่โดนแล้ว แบบหอมๆ เลยครับ โอ้ย น้ำลายไหลเลยครับ มาครับ มา มา มาแซ่บนำกันครับผม